ำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตความเคลื่อนไหวที่บ้านของอิงเพชรบ้านแพงกันหน่อยนะครับซึ่งกำลังมีการจัดงานเตรียมงานต้อนรับ เอฟ ซี ในงานบุญกฐินวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับเมื่อเช้าที่ผ่านมาครับทุกคนทางด้านพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจได้มีความเคลื่อนไหวนะครับโดยเขียนข้อความเอาไว้บอกว่างานวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้เล่นได้เหมือนเดิมนะครับนี่คือข้อความที่พ่อเอกครับทุกคนได้ออกมาเปิดเผยผ่านแฟนเพจนะครับท่ามกลางแฟนๆที่เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันแบบรัวๆครับก่อนหน้านี้ครับทุกคนทางด้านพ่อแม่น้องเนี่ยได้ออกมาโพสต์ข้อความบอกว่างานกฐินนะครับยังดำเนินไปเหมือนเดิมแต่ว่าคอนเสิร์ตวันที่ สามสิบ ธันวาคมเนี่ยอาจจะมีการเลื่อนออกไปก่อนแต่สุดท้ายแล้วครับทุกคนก็สามารถทำการแสดงได้นั่นเองครับเมื่อวานนี้ทางด้านรัฐบาลเนี่ยก็ออกมานะครับว่าไม่ได้งดห้ามแสดงคอนเสิร์ตครับทุกคนแต่อาจจะมีการไว้อาลัยครับตามความเหมาะสมนั่นเองครับก็แปลว่าวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้นะครับทุกคนก็จะยังได้ชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนเห็นบอกว่าจะเอาเป็นเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับมาทำการแสดงที่วัดหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษบ้านเกิดของซุปเปอร์สตาร์หมอลำอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับในส่วนของงานบุญกฐินอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนตอนนี้ไปดูที่บ้านน้องกำลังมีการกางเต็นท์แล้วนะครับแล้วก็มีการเตรียมต้นกฐินครับทุกคนเพื่อที่จะแห่ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมใช่ไหมครับงานมหรสพเนี่ยยังดำเนินการไปเหมือนเดิมครับทุกคนแต่ทุกคนเนี่ยอาจจะต้องสวมเครื่องแต่งกายนะครับเป็นสีขาวแล้วก็สีดำครับเพื่อเป็นการไว้ทุกข์หรือว่าไว้อาลัยนั่นเองครับทุกคนรวมถึงการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับอาจจะมีการแต่งตัวที่เหมาะสมนะครับแล้วก็อาจจะมีสายสะพายคาดเป็นสีดำใช่ไหมครับเหมือนที่หมอลำหลายคณะเนี่ยได้ทำกันเมื่อคืนนี้โอ้โหก็ถือว่าภาพที่ออกมาเนี่ยก็ดูเหมาะสมนะทุกคนแล้วก็เป็นการไว้อาลัยจริงๆนะครับและก็ผู้ชมที่มาดูหมอลำเมื่อคืนนี้ไม่ว่าจะเป็นระเบียบวัฒนศิลป์อีสานนครศิลป์นะครับเมื่อคืนนี้แล้วก็หลายๆคณะครับทุกคนที่ผู้ชมเนี่ยมีการแต่งชุดเป็น สีขาวแล้วก็สีดำแล้วทุกคนไปชมในงานก็ถือว่าเป็นอะไรที่เหมาะสมมากๆเลยทีเดียวนะครับทางด้านวัดหนองคูครับทุกคนก็ได้โอ้โหขึ้นป้ายใหญ่มากๆทำการโปรโมทนะครับให้คนไปเป็นเจ้าภาพในงานบุญกฐินในครั้งนี้นะครับได้เขียนข้อความเอาไว้บอกว่าทอดกฐินสามัคคีเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาการประเรียนที่วัดหนองคูนั่นเองครับนอกเหนือจากทุกคนเนี่ยจะได้ทำบุญแล้วนะครับทุกคนทุกคนก็ยังได้ชมมหรสพเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกด้วยณวัดหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขึ้นเก้าค่ำเดือน สิบสอง ครับเวลา สิบนาฬิกาเนี่ยตั้งองค์กฐินที่บ้านเลขที่ หนึ่งเก้าเก้า หมู่สี่นะครับนั่นก็คือบ้านซุปเปอร์สตาร์หมอลำอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนที่ตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษบ้านน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สมโภชองค์กฐินนะครับแล้วก็ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยพบกับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำวงใหญ่นั่นเองครับทุกคนเนาะก็จะใช้เป็นเวทีของหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ใช่ไหมครับเนื่องจากว่าพ่อแม่ของน้องเนี่ยไม่อยากให้คอนวอยเดินทางไกลเนาะมาจากขอนแก่นแล้วก็ มาที่บ้านหนองคูเนี่ยก็ค่อนข้างจะไกลหลายร้อยกว่ากิโลเลยทีเดียวนะครับแล้วก็วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับทุกคนมีมหรสพด้วยครับแน่นอนว่าเป็นรถแห่ชื่อดังทางภาคอีสานนะครับอย่างไทยรถแห่นั่นเองครับทุกคนของเสี่ยอาร์มแล้วก็เสี่ยเอ็มเนาะที่จะมาร่วมงานบุญในครั้งนี้นั่นเองครับก็ถือว่าโอ้โหสุดปังมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนงานบุญอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนแน่นอนว่าจะได้ชมทั้งหมอลำแล้วก็รถแห่จากไทยรถแห่นั่นเองครับก็ขอส่งกำลังใจครับทุกคนอย่างเมื่อเช้านี้นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้มีการเชิญชวนผ่านพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจอุ๋งอิ๋งก็บอกว่าตอนนี้สามารถเล่นได้ปกติแล้วนะ
นะคะเดี๋ยววันที่สามสิบนะคะยังมีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่เด้อค่ะเด้อเฮายังเรียนปกติเด้อค่ะฝากพ่อแม่ เอฟ ซี เด้อค่ะแล้วผู้ใดที่สิมาร่วมบุญนำกันเนาะค่ะร่วมม่วนนำกันเด้อค่ะแล้วก็ มารวมทำบุญนำอีหลาได้เด้อค่ะเด้อ
ครับงานกฐินยังเหมือนเดิมครับ วันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้
นี่
ไปแล้วเนี่ย
นะครับทุกคนที่บ้านของน้องนะครับก็เริ่มมีการนะครับจัดเตรียมแล้วนะครับอาจจะเป็นกางเต็นท์นะครับหรือว่าการทำองค์กฐินต้นกฐินเนาะทุกคนเพื่อที่จะไปเป็นเจ้าภาพเนาะทุกคนที่วัดหนองคูนั่นเองนะครับก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นกันแล้วกันนะครับอย่างที่บอกว่าในช่วงนี้ประชาชนคนไทยเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการไว้อาลัยครับทุกคนให้กับพระพันปีหลวงเนาะเพราะฉะนั้นหลายๆคนในหลายๆพื้นที่เนี่ยก็สามารถจัดงานได้บางพื้นที่ก็ไม่สามารถจัดงานได้อาจจะต้องไปขออนุญาตผู้ใหญ่ด้วยรวมถึงมาตรการในการเข้าไปรับชมเนี่ยก็ต้องอาจจะสวมเป็นชุดเครื่องแบบสีดำเนาะทุกคนเครื่องแต่งกายเนี่ยเป็นสีดำสีขาวเพื่อเป็นการไว้อาลัยทีนี้รูปแบบแสงสีเสียงเวทีเนี่ยก็น่าจะเป็นการแบบว่า drop ลงมานิดนึงนะครับแล้วก็มีการทำโชว์เนาะทุกคนเพื่อเป็นการไว้อาลัยอย่างสมเกียรตินั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้านของน้องเนาะตอนนี้ก็กำลังจัดเตรียมสถานที่และที่สำคัญหลุดโฟกัสไปยังบ้านหลังหนึ่งที่น้องเอาไว้ต้อนรับ เอฟ ซี แฟนคลับตอนนี้รู้สึกว่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองเนี่ยเก่งมากๆเลยเนาะทุกคนเราไม่ได้ไปดูอาณาจักรของน้องอ่ะเก่งมากๆอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเข้ามาอยู่ในวงการเนาะสองปีนิดๆนะครับแต่ว่าทำได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้วก็น่าจะมีหนึ่งเดียวในโลกนี่แหละที่ครองความนิยมจนมาถึงทุกวันนี้จริงๆนะครับยินดีกับน้องมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนตอนนี้คอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเห็นบอกว่าก็ยังมีปกติแล้วก็ดำเนินการไปเรื่อยๆเลยครับทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกนั่นแหละครับทุกคนว่ารัฐบาลเนี่ยเขาก็บอกว่าสามารถจัดได้เนาะสามารถดื่มแอลกอฮอล์ได้เครื่องดื่มได้แต่เอาที่พอเหมาะพอควรแล้วก็เจ้าของงานเองเนี่ยก็ต้องดูแลควบคุมนะครับให้ดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ไม่มีภาพเนาะอย่างเมื่อวานนี้ทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ขอความร่วมมือจาก เอฟ ซี แฟนคลับนะครับในการแต่งกายมาชมมหรสพสาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมถึงนะครับทุกคนการ งดนะครับไลฟ์สดแล้วก็ถ่ายภาพต่างๆนั่นเองนะครับโอ้โหก็ถือได้ว่าเป็นมาตรการที่ทุกคนก็คงจะทำได้แล้วก็นะมีมีความเหมาะสมที่จะไปชมหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับอย่างเมื่อคืนนี้ก็มีหลายคณะเนาะที่ทำการแสดงไปแล้วแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับในการจัดงานก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนนะช่วงนี้ก็เศรษฐกิจด้วยอะไรด้วยหมอลำก็ลงทุนกันไปเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าไม่มีงานก็คือแย่เลยนะทุกคนทั้งแดนเซอร์ทั้งนักร้องต่างๆศิลปินต่างๆที่ซุ่มซ้อมกันมาเนาะทุกคนก็ยินดีด้วยที่ได้ทำการแสดงนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆกำลังจะเปลี่ยนจากฤดูฝนกลายเป็นต้นหนาวแล้วก็ฝากพ่อแม่ๆดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับ